สวัสดีครับบอล NBC ครับ เมื่อสักครู่ผมได้เห็นโพสต์ของท่านอาจารย์ปานเทพแล้วนะครับ ก็ ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านอาจารย์แบบนี้ครับ ผมกราบขอขมาในสิ่งที่ผมทำผิดพลาดไป ในสิ่งที่ผมได้ก้าวล่วงในสิ่งที่ผมได้ใช้คำพูดถ้อยคำที่หยาบคายไม่สุภาพกับท่านอาจารย์ไปผมยอมรับผิดทุกอย่างและผมก็สำนึกผิดจริงๆในประเด็นนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควร ผมยอมรับผิดตรงนี้ครับและผมก็ทราบแล้วว่าท่านอาจารย์เรียนเชิญให้ไป บ้านพระอาทิตย์วันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับ ผมกราบเรียนท่านอาจารย์แบบนี้ครับ ผมขอโพสต์คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ แล้วผมก็จะไม่ยุ่งนะครับไม่ยุ่งกับคดีนี้อีกจะไม่พูดถึงอีก ผมของดให้สัมภาษณ์ผมไม่อยากคุยกับใครอีกผมอยากออกไปจากเรื่องนี้ครับ ผม ยืนยันตัวตนว่าผมไม่ได้กระทำอะไรผิด ผมช่วยด้วยความสุจริตใจ ผมทำทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยความสุจริตใจ นะฮะ ผมขอโทษอาจารย์ครับขอโทษจริงๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสผมจะขอเข้าไปกราบขอขมาท่านอาจารย์อีกด้วยตัวผมเองนะฮะถ้าอาจารย์มาแถวนี้ ผมจะขอเข้าไปหา นะครับ อย่างน้อยผมก็อยาก ขอขมาท่านอาจารย์ด้วยตัวของผมเอง นะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปผมขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับ คดีแตงโมอีกนะครับผมแบกรับผลกระทบที่มันมาเกิดขึ้นกับครอบครัวผมไม่ไหวผมสงสารความรู้สึกแม่ผมผมสงสารความรู้สึกลูกผม ผมสงสารความรู้สึกของทุกๆคนที่อยู่รอบข้างผม นะฮะ ผม พูดทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้วผมยังยืนยันตามคำพูดเดิมนะครับตรงไหนที่ผมผิด ผมยอมรับและผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ และก็ พร้อมที่จะยอมรับผล ของคำพูดของ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมโพสต์ไป นะครับและผมก็ขอหยุดเรื่องของคุณแตงโมไว้แค่ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงคดีนี้อีกหลังจากนี้ผม ขออยู่ในโลกของผมครับผมขออยู่ใน ผมขอทำงานผมกลับมาอยากมาดูแลธุรกิจตัวเองอยากมาดูแลครอบครัวตัวเอง นะฮะ ต้องกราบขออภัยที่เข้าไปพบในวันที่24ไม่ได้นะครับเพราะว่า ผมอยากหยุดแล้วครับผมอยากจบแล้วผมเหนื่อยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มาเต็มทีแล้วผมไม่อยากพูดถึงต่อแล้วผมพูดทุกอย่างไปหมดแล้วครับ ต้องกราบขอประทานอภัยและก็กราบขอขมาอาจารย์ปานเทพไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ